Masters Bangkok ก็จบลงไปแล้ว ตอนนี้มีเอเจนต์ใหม่และ patch ใหญ่เข้ามา map rotation ที่เปลี่ยนไป ทุกอย่างจะส่งผลให้เมต้าใหม่ๆ เข้ามาเยือนในเกม Valorant หลังจากนี้ คลิป Valorant รายสัปดาห์นี้ครับ ก็เกิดจากการที่ผมนั่งคิดว่าสัปดาห์นี้จะพูดเรื่องอะไรดี เรื่องการแข่งที่เพิ่งจบไป เรื่อง patch ใหม่ หรือเอเจนต์ใหม่ เมต้าใหม่ map ใหม่อะไรดี แล้วผมก็ย้อนกลับไปคิดได้ว่า ทุกครั้งที่ผมเปิดโหวตในช่อง จะมีคนมาบอกว่าเอาหมดเลยครับพี่ตลอด เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาลองดูครับ คุยทุกเรื่องแบบสรุปรายสัปดาห์ แบ่ง section ตาม timestamp ด้านล่าง ใครอยากดู part ไหนก็ไปกดกันได้เลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าพอทำแบบนี้ เราอาจจะไม่ได้เจาะลึกมาก จะเน้นคุยให้ครบถ้วนมากกว่า ชอบไม่ชอบยังไงดูจบแล้วค่อยมาคอมเมนต์กันได้ครับ กด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน สนับสนุนโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกและดีที่สุดในเมืองไทย ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าถึงเกือบแสนราย เติมผ่านเว็บไซต์รวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย โอเคครับ ก่อนอื่นเปิดคลิปมา ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนคลับทีม T1 ซุปเปอร์ทีมจากเกาหลีกันด้วย ที่ได้คว้าแชมป์ Masters Bangkok สองพันยี่สิบห้า ที่เป็น Masters แรกของปีไปได้ และสำหรับแฟน จี ทู ครับ ผมสามารถปลอบใจพวกคุณได้ว่า ในสายตาผมนะครับ T1 กับ จี ทู ในเกมที่ผ่านมา มันไม่ได้มีทีมไหนเก่งกว่าทีมไหนเลย หลายๆ ครั้งเนี่ย มันชี้วัดกันที่กระสุนนัดเดียวเท่านั้น ตราบใดที่ จี ทู มีแนวทางการเล่นแบบนี้อยู่ ผมคิดว่าการเข้ามาถึงรอบชิงในอนาคตก็ไม่น่าใช่ปัญหานะครับ สิ่งที่ต้องเพิ่มก็มีแค่ความนิ่งในการปิดเกมเท่านั้นเอง โอเค มารีวิวและทำความเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบชิงแบบคร่าวๆ ผมจะยังไม่ถึงขั้นวิเคราะห์ราวนะครับ คือผมได้ไปวัดรีวิว และเขียนไว้หมดแล้วหลายหน้ากระดาษ แต่ผมไม่คิดว่าการวิเคราะห์เนี่ยจะเหมาะกับคลิปนี้ เพราะพูดตรงๆว่ามันเต็มไปด้วยการเจาะความผิดพลาดที่ค่อนข้างรุนแรงของทั้งสองทีม ซึ่งผมย้อนอ่านแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะกับคลิปที่เป็นพลังบวกแบบนี้สักเท่าไหร่ เก็บไว้ทำเป็นคลิปเชิงศึกษาสำหรับสาย hardcore ที่มานั่งเน้นวิเคราะห์กันจริงๆในอนาคตนะครับ คลิปนี้มาเล่าเป็นแบบ story สนุกๆแทนดีกว่า โอเค ก่อนที่จะเริ่มพูดถึง map Veto ในรอบชิง ต้องเข้าใจความแตกต่างของสไตล์การเล่นของ T1 กับ จี ทู กันก่อน จี ทู ครับ เป็นทีมเล่นสไตล์สายคำนวณ setup ทำตามแผน พึ่งพาแผนการที่ซ้อมมาแบบสุดๆ จะมีแค่การปล่อยโจกาโม่ครับ ออกไปแหลมตัวคนเดียว แต่ยังไงภาพรวม จี ทู ก็คือ จี ทู ส่วน T1 คือทีมสาย Double Duelist เล่นกระจายหาช่องโหว่ หลอกล่อด้วยการจ่ายของและดึงให้อีกฝ่ายสับสนในรูปเกม สร้างความวุ่นวายให้ จี ทู แตกแถว และเล่นกับ margin เล็กๆนั้นให้ชนะในเกมของตัวเอง ถ้าใครตามเพจผมมาตลอด จะเห็นที่ผมวิเคราะห์ก่อนแข่งนะครับ ตั้งแต่ที่ T1 เจอวิด อี ดี จี มาจนถึง จี ทู ผมมองว่า T1 จะไม่ใช่ทีมรอง อย่างที่ตลาดโลกตั้งราคากันไว้ นั่นก็เพราะ map ที่ T1 ได้มาในแต่ละเกมครับ เพราะตั้งแต่ T1 แก้ map Bind ใส่ อี ดี จี ในสายบนได้ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากแล้ว ถึงจะแพ้ใน map Pearl เพราะชีชูเวอร์เกินไป แต่ภาพรวมก็ยังไม่ได้มีความเสียหายครับสำหรับ T1 ที่เข้ามาถึงรอบชิง map Veto ห้า map ที่ได้มาเนี่ยดันเป็น สี่ map ที่ T1 ชอบเล่นอยู่แล้ว จี ทู เลือกแบนเป็น Fracture กับ Bind ซึ่งผิดคาดจากที่ผมคาดเดาเอาไว้ครับว่าจะเป็นภายใน Haven Bind Split สรุปตรงแค่ Bind และอีก map ก็คือ Fracture ซึ่งจะมองว่านี่คือรางวัลที่ T1 แก้ความเละเทะใน Bind ของตัวเองได้ทำให้ จี ทู ต้องเสียสล็อตแบนออกและตรงกันข้ามครับอาจจะเป็นบทลงโทษของ จี ทู เองที่ไม่ยอมแก้ Fracture ที่เคยเก่งของตัวเองแล้วจับยัดให้เป็นจุดอ่อนของ T1 เพื่อดึงความได้เปรียบในการวีโต้การเรียง map มาเป็น Lotus Haven Abyss Split Pearl มีแค่สอง map เท่านั้นครับที่ผมให้ จี ทู ได้เปรียบคือ Lotus กับ Abyss เพราะ T1 โดนวิดพังเกมรับใน Lotus และ Abyss ก็เป็น map แบนของ T1 ที่ไม่เล่นนอกนั้น Split Haven ผมเอียงไปทาง T1 นะครับเป็นเหตุผลที่ผมคิดว่ามันควรติดแบนและสุดท้าย map ที่เก่งทั้งคู่ก็คือ Pearl ซึ่งจากเกมทั้งหมดที่ออกมาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าการจี้ map อ่อนของ T1 มันจะทำให้ จี ทู ได้เปรียบได้เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปคิดเนี่ยการทิ้ง Fracture และปล่อย Split Haven อาจจะเป็นหนึ่งในความผิดพลาดของ จี ทู ก็ได้แต่ถึงจะบอกแบบนั้นครับจากห้า map ที่ผ่านมา จี ทู เขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาเล่นได้ทุก map แต่ไปพลาดการเล่นราวสำคัญมากกว่าครับซึ่งความผิดพลาดของ จี ทู เนี่ยคือการหลงเข้าไปในเกมแห่ง Chaos ที่ทาง T1 ถนัดในช่วงสอง map สุดท้าย จี ทู มีโอกาสปิดเกมถึงห้าครั้งครับแต่ก็ทำพลาดทั้งหมดซึ่งหนึ่งในราวนั้นก็คือ Vandal วาลินพลาดไปแบบระดับพิกเซลเท่านั้นถ้ามาย้อนดูเนี่ยก็คงไม่รู้มันใกล้เคียงแค่ไหนประวัติศาสตร์มันพลิกกันแค่นี้จริงๆครับแล้วก็มีหลายๆราวนะครับที่ดูแล้ว จี ทู เสีย character ความละเอียดของตัวเองไปเหตุการณ์ความวุ่นวายแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับทั้งสองทีมหลายรอบมากและ T1 จะเป็นฝ่ายที่ชนะมากกว่าเสมอตรงนี้ผมเลยมองว่าเรื่องของการรับความกดดันในการเล่นระดับนี้ทั้งสองทีมต่างกันแค่ไหนมีสองผู้เล่นที่เห็นได้ชัดเจนว่านิ่งตลอดเลยก็คือ Stax กับ Meteor ทั้งใน Split และ Pearl ไม่ว่าจะเป็นช็อต สาม วี หนึ่ง ใน ulti Viper ที่ Meteor ทำได้ จี ทู เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ทำ win rate ในราวที่จำนวนได้เปรียบได้ดีมากที่สุดในโลกแต่กลับวิ่งเข้าหา ulti Viper คนละทิศละทางแบบ one by one หรือการ defuse ใน Pearl ของซิวันการ over rotate แบบไม่มีเหตุผลในราว ยี่สิบเอ็ด ที่เป็น low buy ของ T1 แล้วอยู่ดีๆ จี ทู ก็ย้ายไปเล่น สี่ เอ แบบไม่มีเหตุผลอะไรเลยจนเสีย site ฟรีไปการ gamble stax แบบไม่มีข้อมูลแบบนี้ครับคือการเล่นเกมที่ T1 ถนัดและในราวนี้ก็เป็นอีกช็อตที่กระสุนนัดเดียวตัดสินปิดเกมได้เหมือนกันตรงนี้ต้องชมที่ Stax ไม่โลภแต่ก็ต้องติวาลินด้วยครับโดยในสถานการณ์ที่เพื่อนปล่อย spike ไม่ได้แล้วจริงๆเขาต้องกล้าที่จะเดินขึ้นหน้าไปเล่นมากกว่านี้ก็นี่แหละครับความแตกต่างของการเล่นภายใต้ความกดดันของผู้เล่นตัวเก่าจาก T1 และ จี ทู ซึ่งในช่วง โอ ที ที่เหลือผมมองว่าความนิ่งและใจเย็นของ Stax กับ Meteor ทำให้พวกเขาชนะ โอ ที ไปได้ ถึงผมจะย้ำตลอดว่า จี ทู หลงเข้าไปในเกมของ T1 แต่การหลงนี้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้า ไอ จี แอล อย่าง Stax ทำเกมหลอกล่อออกมาไม่ดีพอ สรุปทั้งหมดนี้เนี่ย ถ้าใครดูวาโลมานาน จะรู้ว่าจุดที่ผู้เล่น จี ทู อยู่ในทัวร์นี้ ต่างก็เป็นจุดที่ทั้ง Stax บัสและเมเทโอเคยอยู่มาก่อนแล้วทั้งนั้นครับ เมเทโอก็เคยโดนเซนทำแบบนี้ใส่ในมาดริด ส่วน Stax กับบัสตั้งแต่สมัย Vision Striker ดี อาร์ เอช ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมแห่งการ choke ที่เล่นมาแววดีแค่ไหน ก็ไปแพ้ให้กับความกดดันของตัวเองในเกมสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นแฟนวาโลรุ่นเก่า ตั้งแต่สมัย Vision Striker การได้เห็น Stax กับบัสล่าถ้วยได้สำเร็จในเวลา ห้า ปี ก็เป็นการปลดล็อกที่สุดยอดแล้วครับ เราอาจจะมองว่าประสบการณ์ต่างๆในวันนั้นทำให้พวกเขาพา T1 ชนะได้ในวันนี้ และประสบการณ์ของ จี ทู ในวันนี้ก็จะทำให้พวกเขาชนะในอนาคตได้เหมือนกัน เอาจริงๆ ถ้าจะให้คุยแบบละเอียดเนี่ยก็มีอีกหลายเรื่องเลยครับ อย่างวิธีการ shutdown op ของลีฟแต่ผมมองว่าทั้งสองทีมก็ทำได้ดีนะ เพราะ จี ทู ก็ shutdown อีซูไปได้ประมาณหนึ่งเหมือนกัน มันก็เป็นเกมที่แฟร์ของทั้งคู่นั่นแหละสำหรับสรุปในทัวร์นี้ทาง talent อาจจะโหวตให้เมเทโอเป็น เอ็ม วี พี แต่สำหรับผม เอ็ม วี พี ในทัวร์นี้คือ อีซู นะครับ นอกจากการ make play ได้ stat การ clutch ก็ดี ความสามารถในการ flex สลับตำแหน่งด้วย agent pool ที่มีทำให้ทีม T1 สามารถทำ comp comfort pick ให้ทุกคนสามารถเล่นสบายใจขึ้นได้ ส่วนถ้านับในรอบชิงล้วนๆเนี่ย ผมให้เป็น Stax เรื่องความนิ่งในช่วงการเล่น โอ ที ส่วนที่โดดเด่นของเมเทโอที่ talent อาจจะจำติดตา คือการกู้ชีพ T1 ใน Split และผลงานการ lurk mid ใน Pearl ช่วงท้ายเกม รอบชิงนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับสำหรับผมในมุมมองคนดู นี่คือรอบชิงที่สนุกที่สุดที่เคยมีมา อาจจะสูสีคู่คี่กับ Lock In แต่ถ้าในมุมมองมา VOD review วิเคราะห์ย้อนหลัง ผมจดคำอธิบายแต่ละ map สั้นๆไว้ประมาณนี้ครับ map ที่ หนึ่ง กับ สอง เป็นการเล่น Valorant ที่งดงามจากทั้งสองฝั่ง map ที่ สาม เป็น Valorant ที่ make sense ใน context ที่มี แต่ map ที่ สี่ กับ ห้า เป็น Valorant ที่มีความสวยงาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลือครับเป็น Valo เละเทะเลอะเทอะไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกับผมได้เห็นสิ่งที่สวยงามที่สุดกับสิ่งที่หลุดหลอนจนน่ากำหมัดมากที่สุดในเกมเดียวกัน แต่ทุกอย่างนี้มันก็เป็นผลที่ทำให้เกมออกมาดูสนุกได้นั่นแหละครับกำไรคนดูล้วนๆ โอเคสำหรับเรื่องรอบชิงจบไปแล้ว ความจริงผมก็จดในเรื่องของสิ่งที่ผมมองว่าเป็นความผิดพลาดจากทั้ง top สี่ ทีมในทัวร์นี้ ให้อ่านแบบสรุปก็คือปัญหาของวิทครับวิทเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้เน้นเรื่องการเซตแผนและทีมเวิร์คขนาดนั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ให้คิดภาพก็แบบเป็นทีมตรงข้ามกับ จี ทู เลย แต่ผมมองว่าพวกเขามีการสูญเสีย synergy ของทีมตัวเองไปอีกขั้น เมื่อทีมเริ่มแพ้ ดูเหมือนพวกเขาจะใช้เวลา bounce back กลับมาได้ช้าเกินไปสำหรับการแข่งขันแบบวันต่อวัน อีกทั้งแผนการที่overcook เกินไปใน Haven ที่ใช้ Jett Yoru จุดนี้เนี่ยแหละครับ มันจำเป็นต้องมีคนลุกขึ้นมาเบรกการเสีย map โดยไม่จำเป็น ตรงนี้มินี่กับสลิกี้พูดคล้ายกันเลยครับว่าเดอร์เกอร์กับเลสผู้เล่นสองคนที่มีประสบการณ์มากที่สุด ควรจะต้องลุกขึ้นมาเบรกและหลีกเลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้ให้ได้ อย่าปล่อยให้โค้ชกับ ไอ จี แอล cooking กันอยู่สองคน แต่ด้วยทีมที่เพิ่งจะเคยแพ้ด้วยกันเป็นครั้งแรก เลยอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่เป็นปัญหามากกว่าครับ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ผมแอบกังวล เรื่องของหลังบ้านของวิทเล็กน้อย ก็ต้องรอดูการแก้ปัญหาต่อไป ส่วนทาง อี ดี จี อันนี้ชัดเจนมากเลย คือการฟอร์มแกว่งขึ้นสุดลงสุด และปัญหาของการพึ่งพาฟอร์มผู้เล่นคนเดียวอย่างชีชูมากเกินไป อย่างที่ผมเคยบอกครับว่า ถ้าใครได้ดู อี ดี จี แข่งในโซน จะรู้ว่า อี ดี จี มีสองร่าง ไม่เก่งจะจัดก็อ่อนจะจัดไปเลย ช็อตจะเก่งก็เก่งเก่ง ช็อตจะอ่อนก็อ่อนอ่อน แล้วร่างอ่อนครับ เขาดันมาโผล่ในเพลย์ออฟพอดี ยิ่งในโบห้าเนี่ยชัดเจนเลย ส่วน จี ทู ครับฉายา Perfect Valorant แต่ดูเหมือนพวกเขาจะทำได้ในเวลาปกติเท่านั้นเพราะเขากลับหลวมในช่วงเวลาสำคัญ ในจังหวะที่มีโอกาสปิดเกม ตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาดเหมือนที่เคยทำมา ส่วน T1 ครับผมมองล่วงหน้าเลย ถึงแม้จะชนะมา แต่ก็เป็นเกมที่ปาดกันไปนิดเดียว ทัวร์นี้เนี่ยผมชื่นชมทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านของ T1 มากๆ ในเรื่องของการเติบโตไปด้วยกันระหว่างทัวร์ทั้งการแก้ปัญหาผู้เล่น แผนที่และแผนการได้ทันตลอดจนผ่านมาได้ แต่ด้วยสไตล์การเล่นของเขาครับ ในทัวร์หลังจากนี้ การแข่งขันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ หมายความว่าแต่ละทีมจะเล่นกันเป๊ะขึ้นเรื่อยๆ เป็นเรื่องปกติของ Valorant Esports เลยครับ ที่เขาจะแข่งกันเหลาความเป๊ะในการเล่น ในระดับของทีม ให้ synergy มัน perfect ขึ้นเรื่อยๆ ในกลางปี ไปจนถึงท้ายปีที่เป็นจุดสูงสุดทำให้ T1 อาจจะต้องโฟกัสด้านนี้มากขึ้น แต่ผมก็พูดตลอดอยู่แล้วครับว่าหลังบ้านเกาหลี eSport เนี่ยไม่โหดจริงอยู่ไม่ได้ และด้วยทรัพยากรที่อาจจะบอกว่าไม่จำกัดระดับนี้ ยังไง T1 ก็หลุดยากครับ หลังจากเขาลงทุนทำซุปเปอร์ทีมเกาหลีเต็มตัวได้ขนาดนี้แล้ว ทีนี้ Masters จบแล้ว Move On นะครับ หัวข้อต่อไปที่เราจะคุยกันก็คือ การวิเคราะห์ patch ใหม่ เอเจนต์ใหม่ และแนวโน้ม เมตา ถัดไปทั้งใน rank และในแข่งมาดูกัน เริ่มที่เอเจนต์ Clove เป็นการปรับลดความโกงจาก rank เกม ที่มีการ overpick ใน rank กันมากเกินไป nerf cooldown smoke ครับจาก สามสิบ เป็น สี่สิบ วิ skill Meddle หรือระเบิด decay ตอนนี้ระเบิดเร็วขึ้นเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิ แต่จะระเบิดเมื่อ skill แตะพื้นเท่านั้นทำให้ตอนนี้ครับกลายเป็นโยนชิ่งได้ โยน line up ได้ โยนไกลข้าม site ได้ทำให้ skill นี้เนี่ยแอบจะเป็นการ buff มากกว่า เพราะเขาจะสามารถหยิบมา combo กับเอเจนต์ตัวอื่นได้มากขึ้น ในรูปแบบทีมที่ผู้เล่นประสานงานกัน เพราะการ decay ถึง เก้าสิบ damage ใช้ combo line up กับ skill อื่น จะทำให้shutdown site ได้ง่ายขึ้นมากเลย ถ้า coordinate กันดีพอนะ และต่อไป skill Pick Me Up ถูกลดเวลาความเร็วในการเคลื่อนที่จาก แปด เหลือ สาม วิ แต่จะได้ heal เพิ่มขึ้นมาแทนจาก แปด เป็น สิบ วิ ซึ่งความโกงของ Pick Me Up เนี่ยหลักๆมันคือการวิ่งเร็วอยู่แล้วครับ แต่ภาพรวมของ Clove ตอนนี้เป็นการ nerf ที่ดีคือโกงใน rank น้อยลง แต่ผมคิดว่ายังเจ็บไม่พอครับ ต่อไป Deadlock ระเบิดย่อ Grab Nade ถูกปรับมาเป็น Signature Ability ที่มี cooldown สี่สิบ วินาที ใช้ได้หลายครั้งในหนึ่งราว แต่ถูกลดขนาดมานิดนึงครับ จาก สิบหก เมตรเหลือ สิบสาม เมตร ซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ เพราะนี่เป็นหนึ่งใน skill ที่ดีที่สุดในเกม Valorant แค่ลดขนาดลงนิดเดียว แต่เอาไปใช้ Default Exec Post Plant ได้ครบทุก Timing ยังไงก็โหดมากแน่นอน skill Wall สี่ร้อย เครดิต จะส่งผลให้ค่าใช้จ่ายต่อราวมากขึ้น จาก หกร้อย เป็น แปดร้อย เครดิต อาจจะทำให้เกมรับแบบ passive อ่อนลง เพราะใน Half Buy Low Buy จะไม่มี wall ใช้ จะต้องเล่นแบบ Proactive ภาพรวมครับยังไง Deadlock ก็โหดขึ้นมากอยู่ดี ต่อไป ไอ โซ ครับ สกิล double damage ลดจาก สอง เหลือ หนึ่ง ชาร์จ เพิ่มราคาจาก สองร้อย เป็น สามร้อย แต่เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ จากแค่ double damage อย่างเดียว กลายเป็นมีเอฟเฟกต์ใบด้วย อันนี้จะทำให้สกิลนี้ของ ไอ โซ ชงเองกินเองได้โหดขึ้น เมื่อตัดสินใจจ่ายสกิลได้เฉียบขาด โดยเฉพาะการช่วย shutdown Sentinel ที่เฝ้า site หรือไล่พวกตัว off angle Jett Chamber Yoru นี่ครับจะเป็นใบที่หลบยากมากๆ ทั้งเร็วทั้งไกลทั้งกว้าง ทะลุทุกอย่าง แต่ที่โดนลดชาร์จลงไป มันจะมีผลใน team play ครับ ที่แต่ก่อนเขาจะสามารถใช้ double damage ในการ default กับการ exec ใช้ได้ทั้ง สอง จังหวะ แต่ตอนนี้ต้องเลือกแล้วครับ มีสิทธิ์ใช้แค่จังหวะเดียวเท่านั้น จะเล่นแบบไหนก็ต้องเลือกเอา buff ต่อไปเป็น wall จะเพิ่มการคลิกขวาเพื่อปล่อย wall แบบเคลื่อนที่ช้าลงได้ อันนี้คือโคตร buff เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ retake ช่วยกู้ spike ได้ดีมาก confirm กู้ได้ครึ่งหนึ่ง ยิ่งถ้าอีกฝ่ายกระจุก post plant กันจุดเดียวเนี่ยเสร็จแน่ๆ แถม wall เวอร์ชันช้านี้ครับ สามารถเล่น move คู่กับ wall ไม่ว่าจะเป็นการบุก retake ได้ง่ายกว่าเยอะ เพราะ wall เร็วเนี่ยมันต้องวิ่งตามแบบไม่หยุดเลยครับถึงจะวิ่งทัน wall ช้าสามารถค่อยๆเช็คทีละจุดเข้าๆออกๆได้ อีกอย่างที่ปรับมาคือเกราะ double tap จะโดนเอฟเฟกต์ tag เทียบเท่ากับการ tag สูงสุด อารมณ์แบบโดนโอดิน tag เลย จากก่อนหน้านี้ครับเวลาโดน tag เกราะแตกตัวของไอโซจะยังไหลต่อไปได้อยู่ อาจจะมองว่านี่เป็นการ nerf ที่ติด slow แต่ถ้าคนเล่นเก่งไม่ panic มันจะกลายเป็น buff ได้ครับ เพราะการ tag ตัวหยุดเนี่ยแปลว่าไอโซจะกลับมายิงแม่นได้เร็วขึ้น แล้วก็สวนใส่หัวคุณง่ายขึ้นนั่นเอง สุดท้ายเป็นการแก้ bug ครับ เมื่อเข้าไปใน ulti ของไอโซต่อให้ไอโซไม่มี double tap เหลือแล้ว ulti ก็จะเปิด activate ให้ แปลว่าถ้ายิงชนะยังไงก็จะได้เกราะเพิ่มแน่นอน ทางด้านของนีออนไม่มีอะไรมากครับ ปรับทิศทางของเสียง เมื่อนีออนเปิด ulti จะทำให้คนอื่นได้ยินเสียงทิศทางได้ชัดเจนขึ้น ต่อไปเทโฮ nerf missile ให้ทำลายล็อกดาวน์ของคิวจอยไม่ได้แล้ว จะเหลือเลือดแค่ ห้า เอช พี และภาพรวมก็คือลด damage จาก เจ็ดสิบห้า เหลือ หกสิบห้า damage และทำ damage ต่อ object ที่ไม่ใช่ player ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็น nerf ก็จริงนะครับ แต่ผมว่าไม่เจ็บขนาดนั้น เรื่องของ map Icebox และ Ascent ที่ปรับเข้ามา จะมี Ascent ครับ ที่เพิ่มเกราะ spam B main ดับฝัน Omen Spammer ทำให้ฝ่ายบุกเล่น setup และยังเก็บ ultimate op ง่ายขึ้นอีก สุดท้ายเอเจนต์ใหม่ Waylay หลังจากที่ได้ทดลองใช้จริงแล้วเอฟเฟกต์ Hinder เนี่ย โดนแล้วน่ารำคาญก็จริง แต่ถ้าเราไม่ panic มันจะแก้ง่ายกว่า stun มากครับ เพราะภาพจะยังชัด จอไม่เหวี่ยง แค่ตั้งสติแล้วเล็งแถบหัวทีละนัดก็พอ จุดสำคัญก็คือ พยายามอย่าสับมีดเพื่อวิ่งหนีครับ เพราะถ้าเราสับมีดและหนีไม่พ้น หยิบปืนไม่ขึ้นแน่นอนครับ แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อไปมุมมองของสกิล dash เป็นสกิล dive ที่ดีในแง่ความเร็วและความ aggressive แต่หนึ่งในปัญหากวนใจก็คือการ dash เสร็จและตัวละครหยิบปืนขึ้นมาค่อนข้างช้าทำให้ถ้าเรา dash ไปจุดที่อีกฝ่ายพร้อมสู้ Waylay จะรอดยากมากครับ แต่ถ้าในอนาคตเขา buff เรื่องหยิบปืนเร็วเข้ามา มันก็จะมีปัญหากลายเป็นตัวโกงแบบมะเร็งแทน เพราะฉะนั้นแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ อีกอย่างคือ dash สามารถเลี้ยวหักซ้ายขวาหน้าหลังได้ก็จริง แต่ทำ dash โค้งแบบ dynamic ไม่ได้ ทุกอย่างจะเป็นเส้นตรง และระยะทางจะ fix แบบเป๊ะๆทำให้ถ้าคนชินกับ movement ของ Waylay เขาจะ predict จุดลงเพื่อ preempt ได้ง่ายขึ้น และอีกปัญหาต่อเนื่องของการ dive แบบ fix จุดก็คือ Waylay ครับไม่มี skill support ตัวเอง แบบ duelist สาย dive ที่เข้าไปสร้างพื้นที่แบบตัวอื่น อย่างเช่น Jett มี smoke Neon มีทั้ง wall ทั้ง stun Raze มี scout มี nade secure หนึ่งจุด แถมตัวอื่นๆยังควบคุม movement ได้ค่อนข้างอิสระทำให้ Waylay เนี่ยถ้าจะเก่งได้ เขาจะต้องการการ support ที่เยอะมาก เพื่อช่วยขับประสิทธิภาพของ Waylay ออกมา แต่ถ้าถามว่าถ้าลงทุน sup แล้ว จะส่ง Waylay ให้เล่นได้คุ้มค่าแค่ไหน ผมมองว่าบาง map จะคุ้มมากๆ แต่บาง map ก็ไม่คุ้มเลย แบบลึกกว่านี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ส่วน skill โดด warp กลับครับ ใน rank เนี่ยผมเห็นภาพเลย Waylay จะกลายเป็นตัว bait bait ให้เพื่อนเข้า site แล้วตัวเองโดดกลับมาด้านนอก แล้วก็รอยิงตัวที่มายิงเพื่อนเราใน site อีกที เพื่อนร้อนแน่ๆ แต่ถ้ามองเป็นการใช้มุก op ยิงแล้วโดดกลับ skill เขาก็ใช้ได้แค่ แปด วินาที เทียบกับมุกเดียวกันอย่าง Jett เขาสามารถไปเซตตัวเองนานเท่าไหร่ก็ได้พอเริ่มมีกลิ่นก็ activate และยังมีเวลาอีก สิบ กว่าวิครับ ในการ dash ออกไป แต่ Waylay ต้อง set skill ก่อน ใช้เวลา แปด วินี้ วิ่งออกไปจุด op ก็หมดไปแล้ว สาม วิโฮมุมได้อีก ห้า วิ แล้วก็ต้องโดดกลับ นี่ครับจะทำให้ Waylay เป็นตัว op ป้องกัน ที่ไม่คุ้มค่าเลยแม้แต่น้อยเมื่อเทียบกับตัวอื่น แต่ถ้าถามแบบสรุปว่าใน rank เล่นได้ไหม ผมว่าเล่นได้สบายนะครับ ถ้าเราอ่าน skill เก่งๆและ setup ตามกระแสของเกม มันจะเป็น agent ที่เล่นสนุก และทำเป็น comfort pick Waylay ได้เลย แต่ถ้าเอาประสิทธิภาพจริงๆ หรือใช้ในการแข่ง solo duelist เนี่ย Waylay จะยากมากด้วยเหตุผลต่างๆที่บอกไป แต่ถ้าเป็น second duelist แบบ double duelist เนี่ยก็เป็นไปได้ เขาจะเหมาะกับทีมที่เน้นเล่น set play หนักๆ แล้วก็เล่น proactive เร็วๆแบบ Paper Rex แม่พูดถึง Paper Rex แล้วก็เริ่มคันปากครับ อยากจะเล่าข่าวโยกย้ายผู้เล่น แล้วก็โชว์วิเคราะห์ทีมใน stage หนึ่งแบบแม่นๆ แต่เราเก็บหัวข้อนี้ไว้คุยกันในสัปดาห์หน้าครับ เพราะกว่า stage หนึ่งจะเริ่ม ก็อีกตั้งสองสัปดาห์เลยหลังจากนี้ เราไม่ต้องรีบให้ผมได้ไปใช้เวลา cooking ก่อนสำหรับคลิป Valorant รายสัปดาห์นี้ ชอบไม่ชอบตรงไหน สามารถคอมเมนต์ชื่นชมและด่าทอกันได้ด้านล่าง ตอนนี้ผมต้องขอลากันไปก่อน Good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ